หงายหงาย หงายตัวแล้วเอามือเอาปืนดัน หงายหงายนอนหงาย ดีมากครับ เอาปืนดันครับ อืม เอาปืนดันเอาปืนดันลวด อ่า ดีครับดีครับ
ไอ้หนูไปหยิบไปช่วยน้องหน่อยเร็ว นี่นี่เอาไปช่วยไปให้น้อง อ่าให้พี่มึงที่สองอ่ะเอาไปให้นู่นแล้วไปให้หมู่ผู้หมู่ ผู้หมู่รายงาน
จากกองขบวนเปลี่ยน ขณะนี้หมู่หนึ่งถึงแนวสารการปฏิบัติขั้นสุดท้ายเรียบร้อยเปลี่ยน จากกองขบวนทราบเปลี่ยน แจ้งหมู่หนึ่ง ตรวจซองกระสุนและดาบไฟปืนด้วยเปลี่ยน หมู่หนึ่งทราบเปลี่ยน
ปัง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 
ความมั่นคงในที่หมาย
ความมั่นคงในที่หมาย ต่อไปก็เป็นการรายงาน
ตายคนหนึ่งนิด คนนั้นคือไหนนอนตายไอ้ไอ้ตังมาดิมาไปตายเร็วๆตังมาเร็ว
สี่กับห้าไปไหน
สี่กับห้ามาดิ นอนตายตายอย่างนี้เลยนอนเร็วไอ้ตังได้บท หลับตา ที่คนเล็บคนคนนึงอ่ะแล้วพอแล้วจะตายแล้วไม่ต้องไปเคาะแล้วอย่ายิ้ม
เสร็จแล้ว
เอาเอากระดาษออกมา
เดี๋ยว
เยี่ย
เออเองเองรายงานไหนกระดาษอยู่ไหนรายงานเนี่ย
เอาบอไป
รายงาน
ดีนะ เอฟ สิบหกนะไม่ เอ็ม สิบหก นะ
เฮ้ยนั่งงั้นไม่ได้เลยนะหันหน้าไปทางนู้น
เฮ้ยหันหน้าไปนู้นดิ
ตายเลยนะอย่างเงี้ยกรรมการก็รอดตายเลยนะ
ระวังต้องการถือถือปืนไว้พร้อมประทับยิง พร้อมจะใช้งานอ่ะ หมอบลงไป
เออ
หมอบลงหมอบลง
ไอ้ตรงเนินน่ะตรงเนินน่ะมันก็ทำปืนโผล่ไปข้างบนน่ะ
บอกหมวดจากหมู่หนึ่งเปลี่ยน
เฮ้ย ไอ้นั่นขึ้นไปตรงนั้นอีกขึ้นไปตรงนั้นอีก มึงมองเห็นข้าศึกหรือเปล่านะไม่เห็นก็ต้องขึ้นไป
จากกองขบวน เออ
ขณะนี้หมู่หนึ่ง
อ่าไม่มองเห็นมองเห็นข้าศึกอะขึ้นไป
ได้ทำการยึดที่หมายเรียบร้อยเปลี่ยน
ใครมองไม่เห็นข้าศึกขึ้นไปอีกเฮ้ย ขึ้นไปอีกเนี่ย
รายงาน
ข้างหน้าเลยนะมองเห็นข้าศึกอะ
ขอรายงานดังนี้ ข้าศึกเสียชีวิตหนึ่งนาย ยึดปืน
กดดีๆกดดีๆกดคีย์ให้ตรง
ยึดปืน เอ็ม สิบหก ได้หนึ่งกระบอก
กดเดียวนิ้วเดียวดินิ้วนิ้วไหนนิ้วเดียวพอไม่กดอะไรสายนิ้วแล้ว
ข้าศึกได้ถอนตัวหนีไปทาง สิบสองนาฬิกา
กดคลิกที่
กำลังพลหมู่หนึ่ง ไม่มีการสูญเสียและบาดเจ็บ
ไหนมันกดตัวไหน
มันกดค้างไว้เลยดิเอานิ้วเดียวดินิ้วชี้เอานิ้วมันต้องกดนิ้วเดียวพอเออนั่นแหละ
ขวัญและกำลังใจดี
เออนั่นแหละ
สามารถลุกรบต่อไปได้
ไม่เป็นไร
ขอเบิกกระสุนเพิ่มคนละ สองร้อยยี่สิบนัด
กดค้างไว้ก่อนดิกดค้างไว้ก่อน
ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอกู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 ไม่ได้สอนสองร้อยยี่สิบเลยอ่ะ
ครูก็เปลี่ยนมาเป็นสองร้อยยี่สิบครับ
เอาเอาไปเอา
ว่ากระสุนติดตัวมันแค่ร้อย
ร้อยแปดสิบ
ร้อยร้อยยี่สิบเอง เวลายิงจริงอ่ะมันยิงไม่เกินแปดสิบแล้ว คนละร้อยสองร้อยยี่เป็นไปไม่ได้ เอาเอาขอสักอ่าร้อยนัดพอฮะ ที่จริงกู
ขอเบิกกระสุนเพิ่มคนละ หนึ่งร้อยนัดเปลี่ยน